สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับหัวข้อ <laughs> คลิปที่ว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆ ต้อนรับปีใหม่เนาะ ต้อนรับช่วงต้นปี แต่ไม่ว่าคุณจะมาฟังคลิปนี้ช่วงไหนก็ตาม ฟางเชื่อว่าน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะ มันมีสายสัญญาณมาว่าให้ทำหัวข้อคลิปนี้เนาะ มาดูกันดีกว่า ไม่ได้ใช้พี่ไพ่สำหรับนี้นานมากอะ่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีมนต์ขลังเนาะ มนต์ขลัง ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ มาดูกันว่า พลังงานของใครคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ แปดเหรียญ แปดเหรียญ คุณเป็นคนที่มี ทักษะ ทักษะ อาจจะมีมุมอาร์ตของคุณก็ได้นะ คุณเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มากๆ ไอกำลังจะสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็มีความสุขกับ เป้าหมายของตัวเองมากกว่า สิ่งที่กำลังจะทำเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจักรวาลอะจัดสรรมาให้คุณเลย ทุกอย่างครบครัน ทุกอย่างอยู่ข้างมือข้างกาย ไอเดีย นึกถึงไอเดีย ไอเดียมา นึกถึงของของมา คือความคิดทรงพลังสุดๆ ณ ตอนนี้นะ ที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะ เช็คพลังงานก่อนนะคะ ห้าดาบ อยู่ในจุดที่อยู่เหนือความรู้สึกนะ ความรู้สึกมันบอกว่าอยู่เหนือสถานการณ์ ต่อให้จะไป อันนี้เจ็ดถ้วย ต่อให้จะมีผู้คน กำลังทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แต่เหมือนผลงานของคุณมันเป็นประกายอะมันมีเอกลักษณ์ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่มันให้ความรู้สึกของคนที่มีเอกลักษณ์ มีประกาย มีความฝัน มีความหวัง มีสิ่งที่ทำแล้วอยู่เหนือ โดยที่ คุณไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลย คุณไม่ต้องไปแข่ง คุณไม่ต้องไปลงชิงอะไรกับใครเลย แต่สิ่งที่คุณทำมัน perfect ในรูปแบบของมันอะ เป็นพลังงานที่สวยงามมาก อันนี้สารตั้งต้นของปีนี่ ลุยสานต่องานเดิมเลยใช่ไหมคะ ใช่ The World ขึ้นมาโอ้ที่สุดแล้ว ไปเที่ยวรอบโลกมาหรือเปล่า ไปเที่ยวไหนมาหรือเปล่า หรือว่าไปเข้าใจไปเดินทางโลกภายในแน่นอน พอพูดนะ โลกภายใน Hierophant ขึ้นมา กลับสู่โลกภายใน นี่ไง The Star คลิปเมื่อวานก็มี The Star ตามด้วย King ถือเหรียญ บางคนได้รับโชค ต้องบอกงี้ บางคนได้รับโชค บางคนเพิ่งถูกรางวัลใหญ่มา หรือไม่อย่างนั้นก็ได้รับสารบางสารมาจากถิ่นแดนไกล อาจจะมาในรูปแบบของช่อง YouTube แบบนี้ก็ได้นะ หรือในช่องต่างๆเนี่ย ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่ ถ้ารู้ก็รู้ลึก รู้สุด รู้จริง รู้แจ่มแจ้งนะคะ แต่ไม่ได้เปิดเผยนะ ว่าตัวเองเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่รู้แล้วนิ่ง รู้แล้วรู้ว่าจะต้องใช้มันตอนไหน ไม่เคยอวดเก่ง ไม่เคยหยิ่งยโส เป็นพลังงานของคนที่เข้าใจอะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ แล้วไม่ได้เก็บเฉยๆนะคะ ต่อยอดของตัวเอง เนี่ย เอามาพัฒนาตัวเอง เอามาสานต่อตัวเอง ไม่แข่งกับใคร ไม่เล่น ไม่ลงเล่นกับใครทั้งนั้น ใครจะไปทางไหนก็ปล่อยเขา ต่อให้มันผลงานเหมือนกัน คุณรู้ว่าเอกลักษณ์ต่างกัน พลังงานต่างกัน คุณเข้าใจในตรงนี้แล้วอะแล้วคุณก็ชัดเจนมากๆ ภาพในจินตนาการของคุณชัด ความฝันของคุณชัด เป้าหมายของคุณชัดเจน คุณรู้ว่าคุณจะไปทางไหน คราวนี้คุณทำมันทีละ step ทีละ step เป็นคนที่วางแผนเก่งมากๆเลย วางแผนเก่งอะวางแผนเก่งแล้วก็ไปถึงจุดนั้นด้วย แล้วบอกได้เลยนะคะ เนี่ย มันคือวัตถุประสงค์ของคุณ คุณอยู่ในวัตถุประสงค์ของคุณแล้ว เวลา The World ขึ้นมา ความรู้สึกของฟางคือ คุณบรรลุวัตถุประสงค์ทางด้านจิตวิญญาณแล้ว และคุณกำลังเรียนรู้อยู่ในจุดๆนั้น บางคนบางท่านมาเป็นครูรู้แล้วด้วยซ้ำได้มาถ่ายทอด ได้เริ่มแล้วว่าจะวางโปรเจกต์ยังไง จะนำสิ่งที่เราเรียนรู้มาจะถ่ายทอดออกไปยังไง เรามาสร้าง ต้องบอกอย่างนี้เนาะ ทุกคนมาสร้างความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละคน แล้วทุกคนมาสร้าง Akashic Record อะกำลังสร้างอยู่ในชั้นหนังสือของแต่ละคน พอเข้าใจไหมคะ จักรวาลมี Akashic Record แล้วคุณกำลังสร้างสิ่งนี้ภายใน บางคนบางท่านนะ กลับเข้าสู่โลกภายในแบบว่า ว้าว รับรู้ความตื่นเต้นขนลุกขนพองการทำสมาธิการแบบว่าปิติการแบบ เข้าถึงภายในอะแล้วก็ใช้กฎของแรงดึงดูดได้แบบว่าสนุกมากๆเลย แล้วไพ่ขึ้นมาเลยนะ สิ่งที่คุณทำอะ คุณ balance มากๆการเป็นคุณทางโลกทางจิตวิญญาณกับการใช้ชีวิตนี่แบบว่า เก่งอะคุณเป็นคนเก่งมากคุณเป็นใคร คุณเป็นคนที่เก่งมากทั้งโลกภายในแล้วก็โลกภายนอก โอ้โหไม่ธรรมดาความไม่ธรรมดาของคุณ มันเปล่งปลั่งมากๆอะณตอนนี้ที่ฟังสัมผัสพลังงานได้คุณอาจจะเป็นเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาในช่องก็เป็นไปได้นะแล้วก็ มาฟังอะเพื่อจะมาดูทิศทางมากกว่า ประมาณนี้เนาะ กับพลังงานที่สัมผัสได้นะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อ นะแบบ happy ด้วย happy ด้วยเพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอะมันนำทางคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตการบรรลุวัตถุประสงค์ทางด้านจิตวิญญาณการเรียนรู้การเติมองค์ความรู้การพัฒนาการต่อยอดการดูแลความช่วยเหลือ คุณดูสิ ความสามารถของคุณสามารถกระจายพลังงานครอบคลุมสิ่งที่ฟังได้เอ่ยมาเมื่อกี้ได้ ต้องเก่งขนาดไหนอะ มนุษย์คนเราเก่งค่ะต่อให้ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดแต่พอเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ก็ดึงสิ่งที่ตัวเองมี เอาออกมาเป็นทักษะ เอาออกมาเป็นงานที่ชอบเอาออกมาเป็นศิลปะที่ใช่ แล้วก็ อนาคตสร้างรายได้ได้มันเป็นอย่างนั้น นำของที่ตัวเองมีอยู่ข้างในเอาออกมาใช้ นะคะแล้วเข้าใจคลื่นพลังงานเข้าใจความเป็นพลังงานเข้าใจคุณอาจจะถูกปลุกด้วยเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตแต่คุณไม่ได้งออยู่กับความรู้สึกนั้น อดทุกข์จมจ่อมอยู่ตรงนั้นคุณออกมาจาก dark night แล้วอะแล้วคุณก็เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็เติบโตมากๆมากๆมากๆบางคนอาจจะตื่นขึ้นจาก เข้าสู่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ปรัชญาหรือเข้าสู่หลักธรรมคำสั่งสอนไม่ว่าจะเป็น พระ เกจิหรือว่าจะเป็น จะว่าสายพระ ในการที่จะมา ถ่ายทอดเนาะ บทความแล้วทำให้เรา บางครั้งอาการตื่นขึ้นอะไม่ต้องไปเจอเรื่องราว เพียงได้ยินได้ฟังก็ตื่นนะ แล้วตื่นแล้วไม่หลับแล้วด้วยพลังงานในวันนี้นะคะ ใครคะเนี่ย อันนี้ถ้าจะสัมผัสกันตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะ กับพลัง ก่อนอื่นเลยนะคะหมอฟางขอแจ้งก่อนเนาะเพราะว่านี่น่าจะเหลืออีกแค่ 2-3 วันเนาะ3 วันนะคะส่งท้ายเนาะก็จะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่มีโซที่จะมาส่งต่อ บทความถ้อยคำผ่านหน้าไพ่นะคะ หมอฟางลดราคา 50% กับคอร์สสอนอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้และคอร์สอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ลด 50% ถึงวันที่ 5 นี้เท่านั้นนะคะ 1 ปีน่าจะแค่ 1 ครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับจากหัวใจนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาได้นะคะ จนถึงวันที่ 5 นี้เท่านั้นนะ ถ้าจักรวาลโคจรให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ไม่บังเอิญแล้วล่ะ แล้วมาดูกันว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆอะไรคะ สารตั้งต้นพลังงานคุณแฮปปี้มากอะ ต่อให้ยังไม่ทันได้สับไพ่เลยนะ มันเหมือนสิ่งที่อยู่ในใจของคุณมันจะปลดล็อกทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งที่เห็นเลย แล้วสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดยังไงมันก็กำลังคืบคลานมาเกิดขึ้นจริงในโลกของคุณอะ หมอฟางเปิดไพ่ <laughs> ใช่ไหม คุณกำลังจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆอะไร มา นี่ค่ะ สามเหรียญค่ะ สามเหรียญนะ การต่อยอด คือมันจะเจอกลุ่มอะ ผลงานคุณจะได้เป็นที่ประจักษ์ เปิดทีเดียวแล้วกันเนาะ 7ไม้ ควีนถือดาบ 9ถ้วย The World จับมา2ใบเลยนะคะ เตรียมเพจเนาะ เตรียมเพจสวยไหม Devil Devil ความหัวหอมหวานเลย คุณดู2ดาบใบนี้นี่ สวยงามไหมคะ มันคือการทำสมาธิ 9ดาบ 9 9 แล้วก็ The Lover The Lover The Devil แล้วก็ใต้สำรับเป็นอัศวินถ้วย คุณกำลังจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆอะไร ก่อนอื่นเลยก็ตาม ถ้าคุณสานต่อผลงานของคุณมาตั้งแต่สิ้นปีเนาะ ตั้งแต่ต้นปีอะคุณทำมาแล้วคุณทำมันต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณฝึกฝนพัฒนา ผลงานคุณจะเป็นที่ประจักษ์ งานของคุณมันจะแมส คลิปของคุณมันจะแมส หรือไม่ ถ้าคุณทำในเรื่องของ YouTube อาจจะผ่านกฎ YouTube หรือไม่อย่างนั้นก็มีคนติดตามคุณเยอะมากขึ้น เป็นที่ประจักษ์อะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่ว่าคุณจะไปโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าถ้าคุณโฟกัสไปที่ผลงานของคุณอะเวลามันมีคนมานั้นมากขึ้นอะมันก็ไม่แปลกที่มนุษย์คนเรามันจะไปอินกับทั้งคอมเมนต์ทั้งยอดทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้คุณตั้งมั่นเรื่องราวอะดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณคือคุณจะตั้งมั่นแล้วคุณจะทำความเข้าใจว่า ถ้าเรื่องพวกนี้มันมีขึ้นมันมีลง คุณจะไม่ไปยึดตามกระแสหรืออะไรแต่คุณรู้แล้วว่า ทิศทางชีวิตเวลามันไหลมามันเป็นยังไง แล้วคุณจะตั้งเป้าไปที่อะไรมันถึงจะพาคุณไปสู่จุดนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าความคำเยินยอห่อหมกเนี่ยของหลายๆคนหลายๆท่านอ่ะมันทำให้คุณ เกิดความสั่นเขวในเส้นทางบางคนบางท่านอาจจะลดทอนตัวเองไปเลยก็เป็นไปได้ บางคนบางท่านก็ลอยแล้วล่องเลยก็เป็นไปได้แต่บางคนที่มีสติสัมปชัญญะในการที่จะพิจารณาไตร่ตรองโอเคมันจริงอย่างเขาพูดโอเคปรับพัฒนาต่อยอดแต่ถ้ามันไม่ใช่มันไม่จริงโอเคปล่อยวางทำความเข้าใจว่าคนเรามันมีความหลากหลายแล้วสิ่งที่เขาแสดงออกมามันคือจิตใต้สำนึกของเขามันคือตัวตนของเขาการหล่อเลี้ยงของเขาการเติบโตของเขาโอเคทำความเข้าใจคนเราไม่เหมือนกัน ต่อให้เราจะทำดีสักแค่ไหนแล้วเขาไม่ถูกใจเขามันก็เป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเราแต่ถ้าอะไรพัฒนาได้คือไพ่ก็ขึ้นมาแนะนำว่าเรื่องราวดีๆคือคุณจะ เอาอยู่เอาง่ายเอาอยู่ ความไวต่อทิศทางการขึ้นการลงของชีวิตอะคุณเอาอยู่ แล้วก็เรื่องราวดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอะความสุขค่ะ ความสุข ชีวิตที่อยากใช้ อาหารที่อยากกิน เส้นทางการเงินการงานความรักที่ปรารถนา บางคนนอนไม่หลับมาตอนนี้จะได้นอนหลับ หลับเต็มอิ่มอะ นอนเต็มตื่น <laughs> ไม่ได้จะพูดโฆษณาแต่พลังงานมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันจะเป็นสภาวะที่คุณตั้งมั่นแล้วว่าคุณจะไปในทิศทางใด คุณจะดูความเป็นจริงแล้วว่าถ้าอะไรที่มันมาปั่นป่วนถ้ามันไม่ใช่ของจริงมันไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังจะทำคุณ action คุณจะไม่น้อมมันเข้ามาใน กระแสพลังงานของคุณเลย มาฟังพูดเรื่องพลังงานนะคะมาฟังถ่ายทอดข้อความเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วเนาะจิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ อยากให้ฟังไพ่แล้วกลับไปพิจารณาของตนเองไม่ใช่น้อมทั้งหมด เพราะว่านี่คือคลิป random คลิปสาธารณะไม่ใช่คลิปส่วนตัวแล้วบางข้อความเป็นของคุณบางข้อความอาจจะไม่ใช่อันนี้ต้องขอแจ้งนะคะตามตรงเนาะ แล้วก็พลังงานทุกอย่างมันเปลี่ยนกันได้ ถ้าจังหวะเวลาที่คุณเนี่ยพลังงานของคุณอะตั้งต้นอะ คือที่สุดนะเป็นพลังงานแห่งความสุขนะความบันดาลแล้วก็การคนเราเวลาถ้าจะบรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณนะมันไม่ใช่ว่า จบแค่นั้นเอาชีวิตจะดับไปเลยมันไม่ใช่มันต้องใช้ชีวิตต่อไปอะถูกต้องไหม พอคราวนี้พอเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้ชีวิตต่อไปเฮ้ยเรารู้แล้วว่าทิศทางชีวิตเราเราจะสร้างมันยังไงดีแล้วเนี่ยมันคือพลังงานของคุณเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือคุณรู้ว่าคุณจะทำคุณ action อย่างนี้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แล้วที่พูดไว้เลยก็คือบางคนบางท่านเจอกลุ่มเจอทีมที่มาสะท้อนสิ่งที่เป็นคุณ อาจจะมาในรูปแบบกัลยาณมิตรหรือมาในรูปแบบกระจกก็เป็นไปได้ อันนี้ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆเนาะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเจออะจำเป็นจะต้องเจอก็เรียนรู้เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางไป เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มาเพื่อกันและกันการได้เจอได้พบได้คุยทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลยในชาติภพในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการเจอกันการได้พบปะการได้เจอหนังสือบางเล่มที่มันตกลงมาหรือว่าอะไรก็ตามไม่เคยมีอะไรบังเอิญแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะเอาให้เท่าทันกับสภาวะที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเลยแล้วเรื่องราวดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมันมาทั้งความสุข ความปิติ ความยินดีผลงานเอกลักษณ์สมาธิแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถ สร้างสรรค์มันได้ต่อจากนี้โอ้ไม่มีแต่ความสุขอะแล้วก็ความสุขความอิ่มเอมความเปรมปรีถ้าคุณจะดึงดูดในเรื่องของการเงินก็ย่อมได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมัน8เหรียญ3เหรียญทุกอย่างมันคอมพลีทอยู่แล้วอะคุณจะได้อยู่ในโหมดของคุณ no สน no care ได้กับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็วางใจในเส้นทางรู้แล้วว่าทุกอย่างมันมีคลื่นของมันมันมีกราฟของมัน มันไม่ใช่ว่าคุณไม่สมหวังคุณยังไม่สำเร็จแต่มันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาแห่งการรอคอยเพื่อไปสู่จุดแห่งความสำเร็จในชีวิตอันนี้คือหนึ่งที่เห็นนะ ของฟังอยากให้พี่ไพ่เทพคติอะ วันนี้เป็นพลังงานของโซอะเป็นพลังงานของครูครูบาอาจารย์ที่แบบ ข้างในอะ จะว่าบรรพบุรุษก็ไม่เชิงนะ ขอคำแนะนำค่ะจากไพ่เทพคตินะในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยที่คุณได้รับเรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆเป็นประสบการณ์เรื่องราวดีๆมาในรูปแบบความสุขเรื่องราวดีๆมาในรูปแบบสิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จ นะคะแล้วเรื่องราวดีๆที่เห็นได้เยอะมากๆเลยก็คือ ฐานกำลังสมาธิ จิตใจมาในรูปแบบของคลื่นพลังงานที่มากระทบทางด้านจิตใจ นะคะก็ประมาณนั้น แล้วมาให้ไพ่ จิตใจไหม จิตใจ แล้วมันก็เป็นจิตใจจริงๆ คุณดู พระแม่สตรี บูชาความรักใจเด็ด นี่ The Lover Queen ถือดาบ นะคะ รักษาเกียรติ พักหลัง The Empress ขึ้นเยอะมาก คุณมาทำงานร่วมกันกับพระแม่ธรณี พระพิรุณ รามเทพ บางคนเจอความรักนะ ไม่พูดก็ไม่ได้อีกอะบางคนเจอ มากๆเลย อันนี้มาอยู่กับตรง Devil Devil เขาไม่ผิดอะไรของเขานะเขาก็มา เขาก็ต้องมีอ่ะ เขามีหน้าที่ของเขา ถ้ามันไม่มี Devil เลยมัน Devil มันมีทั้งด้านผลักและด้านทำให้เราได้ตื่นนะคะ อันนี้ต้องไปเรียนรู้นะ ทำความเข้าใจ Strength ขึ้น The Emperor ขึ้น ใต้สำรับเป็น Devil อีกอะ ฟางก็ขอ confirm อีกครั้งว่าไพ่ทุกใบอะเขา sync กัน ทุกสำรับอะเขา sync กัน เป็นพลังงานแห่งการ สื่อสาร เนาะ แล้วสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์จะไกด์เพิ่มเติมเนาะกับหัวข้อคลิปนี้นะคะ ว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆอะไร แล้วไพ่ขึ้นมาก็คือให้ตั้งมั่นไปที่สิ่งตัวเองรัก แล้วก็เชื่อมั่นในตนเอง แล้วฟางมีความรู้สึกว่าคุณ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณสร้างมันเป็นสายธารของพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ จากภายในที่มันจะส่งต่อสู่คนรุ่นหลังสู่โลกภายนอกก็เป็นไปได้ แล้วก็อย่าให้ใครมาทำลายหรือทำลายความฝันหรือความหวังของคุณไปได้ แล้วขอให้จงเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะและเวลาของมันเองนะคะณยามเขาเรียกว่า ยามมีอย่าเหลิง อ่ะคำนี้ใช้ได้นะคะความมียามมีอย่าเหลิงแล้วก็อย่าอยู่บนความประมาท ในการใช้ชีวิตประมาณนี้เพราะว่าสิ่งดีๆเวลามันมาเราก็ต้อง มีหลักแห่งการยึดประมาณนี้ เสาเข็มของเราอ่ะ ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็พูดได้แค่นี้แค่นั้นก็รู้แค่นี้ก็เห็นแค่นี้จริงๆนะแล้วก็ The Emperor นะขึ้นมา The Empress ก็ขึ้นมา อันนี้บางคนบางท่านพลังงานเต็ม จนถึงพร้อมที่จะเจอคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ คู่แท้เลยอะค่ะ คู่แท้คู่ที่ไม่ต้องมาเป็นบทเรียนให้กัน คู่ที่ทำให้คุณรู้ว่ารักไร้เงื่อนไขเป็นอย่างไร คู่ที่เข้ามาทำให้คุณรู้ว่า บางครั้งอะ รักที่ดีบางทีมันไม่ต้องพยายามนะ ถ้าเขาจะรักเขาก็รักเลย มันไม่ต้องมาพิสูจน์ตัวเองเพื่อใครแล้วเราก็ไม่ต้องไปเป็นใครในสายตาใครเลยอะไรเงี้ย เราจงเป็นตัวเรา แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีการพูดไม่มีการ action คุณจะต้องรู้ได้ด้วยตัวคุณสิหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะที่จะคุยกัน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าพลังงานเต็มมากพอที่จะดึงดูดคู่เข้ามา ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ต้องการก็แค่ไม่เอาแค่นั้นเลยนะคะจักรวาลอาจจะส่งคนนี้เข้ามาเพื่อเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งในชีวิตของคุณก็ได้อาจจะเข้าเขาก็อาจจะเข้ามาเป็นเรื่องราวดีๆมาทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆในชีวิต ให้คุณได้เห็นความรักที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ โดยที่ มันมีสองมันดีกว่าคนเดียวอยู่แล้ว อันนี้เห็นนะ <laughs> อันนี้เห็นนะ อันนี้ก็ท้ายที่สุดก็ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆ ไม่มีใครมาบังคับคุณได้ คุณอาจจะมีคู่อยู่แล้ว แต่ความสัมพันธ์อาจจะดียิ่งขึ้น ดียิ่งกว่า มาจากการเดินทาง มาจากการมอบความสุขให้กันและกัน เรื่องราวดีๆในชีวิตอาจจะมาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่พัฒนาเข้าใจกันมากขึ้น มีเวลาให้กันมากยิ่งขึ้น ดูแลทนุถนอมจิตใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น เป็นน้ำชโลมใจให้กันและกัน อาจจะติดกันงอมแงมเลยก็เป็นไปได้นะ อันนี้มีเกณฑ์สูงมาก แต่ก็อย่าลืมที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปสู่ในเส้นทางนะคะ เพราะเวลาคนสองคนถ้าเขาเป็นคู่กันจริงๆอ่ะ คุณพระ <laughs> จริงๆนะ มันเคยได้ยินกุลธินีไหมคะ พลังตรงนั้นอะ ก็ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆเนาะ รักษาสมดุลค่ะ สมาธิคือสิ่งสำคัญในการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ ตอนแรกอะฟางเองอะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งขอเล่าประสบการณ์ ถ้าไม่อยากฟังก็ตัดจบไปได้เลยนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟางอะโหเชื่อมั่นในตัวเองมากๆว่าตัวเอง รักษาสมดุลตัวเองได้แล้ว แล้วก็ไม่ได้นั่งสมาธินะคะ ก็เหนื่อยก็นอนนะเนาะ5 นาที 10 นาทีก็คือไม่ได้ทำนะคะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ปั่นป่วนอีลุงตุงนางไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตพลังงาน ทั้งหมดเลย มันน่าจะมาจากพลังงานก่อน พลังงานก็คือสารตั้งต้นของเรา แล้วกลายเป็นว่า action สู่โลกภายนอกอะค่อยๆพังทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว ก็เป็นบทเรียนเหมือนกัน ให้เราได้เรียนรู้ตรงนี้ นะคะ ความไวต่อการสัมผัสอะไรเงี้ย มันก็จะช้าลง มัน จริงนะ มันก็ต้องสะสมอะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ เหมือนอันนี้เลยอะ ความรู้สึกอะ บางคนบางท่านอะ พราหมณ์เหรอ พราหมณ์ รักษาศีลอะที่เคร่งเครียดมากอะ เคร่งเครียดเนาะแต่เบาเบาใจแต่เคร่งครัดเคร่งวินัยประมาณนี้ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะใช้ชีวิตที่มีความสุขค่ะแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงณปัจจุบันแล้วก็เชื่อมั่นในเป้าหมายที่เรากำลังจะก้าวไป ทำในสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็คุณไม่ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อเป็นใครแต่จำได้ว่าเป็นตัวเองเท่านั้นเลยนะคะแล้วพอเราจำตัวเองได้เราจะดึงสิ่งที่เรามีเอาออกมา แล้วเราได้มาใช้อย่างโลกใบนี้นะคะคุณไม่ได้มีหน้าที่อะไรนอกจากการใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณ จะใช้ในทุกๆวัน นะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณจักรวาลที่นำทางให้เราได้มาเจอกันค่ะขอบคุณของขวัญที่พิเศษสุดที่ฟางได้รับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้รับเช่นเดียวกันขอบคุณค่ะ